อุ้ยน่ารักมากเลย
ใช่
พนักงานปั๊มปตท.ปากช่องไฮเวย์นะครับ เช็ดกระจกให้ทุกด้านเลยอ่ะ ดูดิ
ใช่
ไม่รู้ชื่ออะไร ใช่ไหมไตตันสตัง
ใช่
โอ้ยไตตันหัวใหญ่มากบางกล้องอะครับ
ฝั่งพี่สะอาดกับฝั่งต้านอีกอะ
ฮะ
ค่าน้ำมันเท่าไหร่ลูกตัง
ก็ฝั่งนี้มัน
640
640 นะครับ
ฝั่งนี้มันเป็นของมันตั้งแต่แรกแล้วพี่ตังรอยแบบเนี้ยพอมาเช็ดมันก็จะไม่
เช็ดให้ทุกด้านเลยนะคะ ด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้างแม้กระทั่งกระจกมองข้างซ้ายแล้วก็มองข้างขวาดู
เช็ดได้ทุกคันเลย
โอ้โหแบบว่า perfect มากอะน้องคนนี้
1,000
บ้าง่ายตี1,000
<laughs>
จะกินให้อาหารแล้วเขาเป็นสัตว์หรือไงอย่างนั้นไม่ได้เอาน้องตังจ่ายค่าอันนั้นก่อน
หนู
เดี๋ยวไม่ยัง ให้บัตรเขาไปด้วย
แม่ให้มา
เปิดกระจกเหรอลูก เปิดกระจกให้พี่เขา
แม่เขาหันไปฝั่งแม่ ป้ามีคนโทรมาหา
อ้าวเปิดกระจกเร็วลูก
อ่ะ
เปิดกระจก
เปิดกระจกตั้นเปิดกระจก นี่ค่ะพี่
ฮัลโหลนะ
ติ๊บมาแล้วติ๊บต้องมาแล้ว
ฮัลโหล
เดี๋ยวรอก่อนนะ เดี๋ยวรอให้เขามาถอนนะ
อยู่ที่ปั๊มอะไร
อ๋อยังไม่กลับบ้านใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าเขาน่ารักมากเลยนะ ใช่ไหมน้องตัง
ใช่
ดูค่าน้ำมันเท่าไหร่
ยังไม่ได้
600อะไร650
อ๋อเหรอ
ไปที่ปั๊มก็ไปของกายแล้วก็กลับฮะ
น้ำมันเป็นเพลง
นี่แหละ
ใครจะเป็นคนรับ ให้เปิดช่องไหน
มาเดี๋ยวหนูให้ค่ะเดี๋ยวหนูรับเอง
แม่ บอกว่าให้ตีมเขาเลย
มาเดี๋ยวหนูรับเอง
เฮ้ยพี่เขามายัง
หนูปวดตด
อุ้ยทำไมต้องมาพูดปวดตดเนี่ย
ก็ หนูกินเยอะเกิน
กินเยอะทำไมต้องมาปวดตดตรงเนี้ย ใช่เขาเปล่าใช่
ยัง
เปิดข้างไหน ข้างน้องตัง
ก็ไปฝั่งแม่
เอาไปฝั่งแม่ เอ้ยน้องตัง น้องคะ
ขอบคุณครับ
ครับ
หล่อมากเลยค่ะน้อง
อุ้ย
อุ้ย
เราให้ติปเขาหมดเลยตังทอนเมื่อกี้50 บาทนะคะ
ฮะตังค์ที่เขา
ใช่อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โตขึ้นต้องเป็นคนน่ารักเหมือนพี่เขานะ